สำหรับน้องอิงฟ้าวราหะนะครับล่าสุดเนี่ยขึ้นโชว์ในรอบชุดประจำชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าไม่ทำให้คนไทยผิดหวังจริงๆนะครับเมื่อวันที่
โอ้
20 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสาวงามจาก 68 ชาตินะครับประชันโฉมในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์นะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือสาวไทยของเราอย่างน้องอิงฟ้าวราหะนะครับซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยน้องอิงฟ้าของเรานะครับมาในชุดหนุมาน ไทยบ็อกซิ่งคุณผู้ชมนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมของประเทศไทยของเราได้อย่างงดงามมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งการประกวดรอบชุดประจำชาติที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับจัดขึ้นที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มีเหล่าสาวงามทั้งหมด 68 ประเทศคุณผู้ชมนะครับอวดโฉมในรอบชุดประจำชาตินะครับแสดงอัตลักษณ์ของแต่ละประเทศได้อย่างงดงามมากๆเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องส่งกำลังใจให้กับตัวแทนสาวไทยของเราน้องอิงฟ้าวราหะ คว้ามงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์กลับมาประเทศไทยให้ได้นะครับถ้าเธอทำสำเร็จเนี่ยเธอจะเป็นสาวไทยคนแรกเลยที่เป็นคนคว้ามงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์มงกุฎมงแรกของประเทศไทยนะครับที่สำคัญเลยรอบชุดประจำชาติที่ผ่านมาต้องบอกว่า
ค่ะ
งานสีสันแบบอลังการมากๆเลยนะครับแล้วก็มีหลากหลายชุดเลยที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นชุดของประเทศเจ้าภาพเองก็คืออินโดนีเซีย
โอ้โหจัดเต็ม ค่ะ เนาะ
ก็ถือว่าชุดสวยสะกดทุกสายตาเลยจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งชุดเลยที่โดดเด่นก็คือชุดจากประเทศพม่าเวียดนามแล้วก็นางงามที่ต้องบอกว่าเป็นตัว
อินโดนีเซีย ค่ะ อืม
top five เลยตอนนี้ที่ตีคู่มากับนางงามประเทศไทยของเราก็คือประเทศบราซิล
โอ
ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมดังนั้นแล้วเนี่ย
้ ค่ะ
เราต้องช่วยกันส่งกำลังใจให้กับน้องอิงฟ้ากันเยอะๆเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผ่านเพจ Miss Grand Inter สำหรับชุดประจำชาติไทย
อืม อ
หนุมานไทยบ็อกซิ่งคุณผู้ชมเขาบอกว่าเธอเนี่ย
ื ม ค่ะ
สามารถโชว์ลีลาการแสดงในชุดประจำชาติได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เทรนติดเทรนทวิตเตอร์โลกกันไปเลยทีเดียวสำหรับอิงฟ้าวราหะตัวแทนประเทศไทยถือว่าปีนี้
โอ้ ค่ะ
top form นะ
ค่ะ
ประเทศไทยของเรา top form มากๆเลยคุณผู้ชมนะครับและเชื่อว่าน้องอิงฟ้าจะไม่ทำให้คนไทยผิดหวังอย่างแน่นอนคุณผู้ชมส่งกำลังใจให้เธอกันเยอะๆนะครับ
เนาะ นะคะนะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่ต้องร่วมกันส่งกำลังใจเนาะช่วงนี้ final วันไหนนะคะพี่หมอคุง
น่าจะประมาณวันที่
อ๋ออุ้ยใกล้แล้วนี่
25 ตุลาคมใกล้แล้วนะครับ
นะส่งกำลังใจกันรัวๆไปเลยนะคะสำหรับอิงฟ้าวราหะนะคะ